สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Driving Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รุ่นล่าสุดที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุก งานลุยและการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยยังคง ดี เอ็น เอ ความแข็งแกร่งทนทานของตระกูล Hilux ไว้อย่างครบถ้วนพร้อมปรับโฉมใหม่ให้ดูดุดันทันสมัยและสมบูรณ์แบบกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและบึกบึน ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นโค้งที่ให้เอกลักษณ์เฉพาะตัว กันชนหน้าถูกออกแบบให้รับกับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัว พร้อมเสริมช่องดักลมขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อน ด้านข้างเสริมความเท่ด้วยโป่งล้อที่เด่นชัดและล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี แบบ สาม มิติฝากระบะออกแบบใหม่ให้ใช้งานสะดวกและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้กว้างขวางและทันสมัยมากขึ้น คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch ให้ความหรูหรา หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าหุ้มหนังแท้ รองรับสรีระอย่างดีเยี่ยมเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไกล เบาะหลังถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้น พร้อมช่องแอร์แยกส่วนสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี ที่ใช้งานสะดวก ในด้านเทคโนโลยี Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมฟีเจอร์ที่ทันสมัยเช่นระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่มกดระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และมาตรวัดดิจิทัลแบบ Full Digital Cluster ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ให้ข้อมูลครบถ้วนพร้อมโหมดการแสดงผลที่ปรับได้ตามการใช้งาน อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย และระบบตรวจจับวัตถุรอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ทางด้านเครื่องยนต์ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลากหลายเริ่มจากเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบแปรผันที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้การส่งกำลังราบรื่นและตอบสนองไว นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดดีเซลที่จับคู่ระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมกว่า สองร้อยสี่สิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า หกร้อย นิวตันเมตร ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ที่มาพร้อมโหมดการขับขี่ทั้ง Eco Normal Sport และโหมด Off-Road สำหรับการลุยทางวิบากโดยเฉพาะ สมรรถนะการขับขี่ของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ยังคงโดดเด่นตามแบบฉบับกระบะสายพันธุ์แกร่ง การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำขึ้นระบบกันสะเทือนใหม่ที่ปรับจูนให้ทั้งนุ่มนวลและมั่นคง รองรับทั้งการบรรทุกหนักและการเดินทางที่ใช้ความเร็วสูง บวกกับระบบเบรกที่พัฒนาขึ้นเพื่อความปลอดภัย ทำให้ Hilux รุ่นนี้พร้อมลุยได้ทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรดที่สมบุกสมบัน ในด้านความประหยัดน้ำมัน รุ่นดีเซล สองจุดแปด ลิตร สามารถทำได้เฉลี่ยประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่นไฮบริดดีเซลสามารถวิ่งได้ไกลถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจสำหรับรถกระบะที่มีสมรรถนะสูงขนาดนี้ สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและไปจนถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชั่นและเทคโนโลยีครบครัน ถือเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ความทนทานและเทคโนโลยีที่โตโยต้าจัดมาให้ โดยสรุปแล้ว Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ยังคงความแข็งแกร่งทนทานและใช้งานได้จริงในทุกสภาพถนนพร้อมยกระดับด้านดีไซน์ความสะดวกสบายสมรรถนะและเทคโนโลยีให้ก้าวล้ำยิ่งกว่าเดิม สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะคู่ใจที่ครบเครื่องทั้งลุยและใช้งานในชีวิตประจำวัน Hilux Travo รุ่นใหม่นี้ถือว่าตอบโจทย์ครบทุกด้านแน่นอน และนี่ก็คือรีวิว Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก จาก Driving Drift หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ